สนับสนุนโดย East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน สวัสดีค่ะ การทำการเกษตรแบบไม่พึ่งพาสารเคมีหรือที่เรียกกันว่าออร์แกนิกส์นั้นกำลังได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมนะคะ ซึ่งวันนี้รายการคนรักโลกค่ะ ได้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดราชบุรี เพื่อมาพูดคุยกับเจ้าของไร่ปลูกรักนะคะ ซึ่งได้ยึดแนวทางในการทำการเกษตร ทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แบบปลอดสารเคมีมากว่า 10 ปีแล้วค่ะ บนเนื้อที่กว่า 60 ไร่ ในตำบลวังน้ำเย็น อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ที่นี่เป็นที่ตั้งของไร่ปลูกรัก ไร่ซึ่งเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ด้วยกรรมวิธีปลอดสารเคมีและสารพิษ ที่จะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของไร่ออร์แกนิกส์นั่นเองค่ะ คุณการฤทธิ์ขจรเจ้าของไร่ปลูกรัก ได้เริ่มลงมือทำไร่นี้มาตั้งแต่ปี 2543 และถึงแม้ว่าในขณะนั้นออร์แกนิกส์จะยังไม่เป็นที่รู้จักหรือได้รับความนิยมมากนัก แต่ทุกวันนี้ไร่ปลูกรักได้เข้ามาอยู่ในความสนใจของผู้คน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักสุขภาพ และห่วงใยสิ่งแวดล้อมค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณการนะคะ เจ้าของไร่ปลูกรักแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้คุณการเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของไร่ปลูกรักเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
จริงแล้วก็คือเมื่อ 14 ปีที่แล้วอะครับ ตัวเองกับภรรยาเนี่ยได้คุยกันว่าเรื่องของสุขภาพ ของครอบครัว
ค่ะ
อยากจะสร้างครอบครัว แล้วก็อยากจะมีอาชีพ สองเรื่องเนี่ยประกอบกัน
ค่ะ
ครับ ก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งภรรยาเนี่ยเขาชอบทำอาหาร เขาก็เลยอยากจะได้วัตถุดิบอะครับ
อืม
ไปส่งร้านอาหารตัวเองที่ในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ภรรยาเนี่ยใช้ให้ผมมา
<laughs>
ทำไร่อีกทีหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าตัวคุณการเองเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับการทำไร่มาก่อนเลยอะค่ะ
คือตัวเองเนี่ยเคยเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรียน แต่ว่าที่ชอบเรียนเนี่ยก็คือวิชาโยคะศาสตร์
อืมก็ไม่เกี่ยวกันเลย
โยคะศาสตร์นี่จะมีโยคีหนวดเฟิ้มๆเนี่ยสอนในเรื่องสุขภาพว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นองค์รวม
ค่ะ
เรื่องกายเรื่องจิตใจ
ค่ะ
เรื่องจิตวิญญาณด้วย
ค่ะ
ตรงนี้ความเชื่อมโยงตรงนี้มันก็ทำให้เราคิดถึงว่านอกจากจะกินของดีๆแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆด้วย
แล้วก็ที่ไร่ปลูกรักเนี่ยนะคะคือจุดเด่นเลยเนี่ยก็คือเป็นการทำไร่ออร์แกนิก
ครับ
นะคะ ทำไมเราถึงทำไร่เป็นไร่ออร์แกนิกอะคะ
ก็ต้องกลับไปที่โยคี
ค่ะ
กลับไปที่ภรรยาที่ชอบทำอาหาร คือคนที่เรียนด้านอาหารเนี่ยทำ chef school มาเนี่ยเขาจะเน้นวัตถุดิบที่เป็น local แล้วก็ออร์แกนิก
อืม ค่ะ
เพราะว่าออร์แกนิกเนี่ยนอกจากจะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
ยาฆ่าหญ้า แล้วก็ฮอร์โมนสังเคราะห์ต่างๆ แล้วเนี่ยยังมีการ คิดถึงสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เช่นสภาวะโลกร้อน พอไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสดพวกนี้
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปทำลายสิ่งแวดล้อม อันนี้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ นอกจากสุขภาพแล้วเนี่ยเรายังคิดถึงสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราคิดว่าเราน่าจะเลือกออร์แกนิกนะในการที่จะเป็นอาชีพ
ค่ะ อา
ด้วย แล้วก็
ค่ะ
เป็นที่ที่ให้อากาศให้กับเซลล์ที่ดีของเรา
แล้วพูดถึงแล้วการทำเป็นไร่ออร์แกนิกเนี่ยทำยากไหมคะทำไมเราถึงเลือกวิธีแบบนี้แล้วคนอื่นเขาถึงไม่หันมาทำแบบออร์แกนิกกันเยอะๆอะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมว่า เป็นไม่คำขบวนการในการทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยไม่ยาก
อา ค่ะ
แต่ว่ามีหลายขั้นตอน
อืมกว่าจะได้ผลผลิตมาแบบนี้ค่ะ
ถูก คือขบวนการในการทำเนี่ย อย่างเช่น ยกตัวอย่างถ้าเปรียบเทียบกับการที่ใช้เคมีสังเคราะห์
ค่ะ
ถ้าเรามีพื้นที่สัก100 ไร่ เราจะปลูกข้าวขึ้นมา ถ้าเราไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้าเนี่ย เราใช้อินทรีย์ใช้แบบอินทรีย์เนี่ย เราต้องมีการล่อหญ้า
ค่ะ
ให้หญ้ามันงอก เสียเวลาไถกบ
อืม
นะครับ หรือว่าต้องมีเครื่องไปเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องแบบปลูกข้าวเป็นแถว
อา
นะครับ แต่ถ้าใช้เคมีก็ไปซื้อยาเคมีมา แล้วก็เดินฉีด100 ไร่เนี่ย
ง่ายๆเร็วกว่า
หญ้าตายหมด
อา
ซึ่งก็ทำกัน
ค่ะ
90% กว่าเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทย
อืม
เป็นล้านคนน่ะที่ทำแบบนี้
ค่ะ
แต่อีกคนไม่ถึงแสนคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ยอมเลือกวิธีนี้
ค่ะแล้วคุณการเองนะคะไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำไร่ออร์แกนิกนี่มาจากที่ไหนอะคะ
ในช่วงแรกเนี่ยมีอาจารย์ที่ท่านทำเกษตรธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
อาจารย์ผมเนี่ยก็ตอนนี้แก่แล้วล่ะ แล้วก็ท่านก็ ทำเรื่องเกษตรธรรมชาติ
ค่ะ
ยังตอนนั้นยังไม่เรียกว่าออร์แกนิกด้วยนะ แล้วก็มีอาจารย์ที่ทำเคมี
อืม
ผมก็ไปเรียนรู้เพราะเคมีเนี่ยเขาจะเก่งนะเขาจะใส่ปุ๋ยสูตร
ค่ะ
16 16 16 อะไรอย่างเงี้ย
อาๆ โอ้โฮ
แต่เราก็มาปรับใช้ว่าจะเป็นสูตรอินทรีย์สูตรไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนๆเพื่อนๆนี่ก็สำคัญ เพื่อนๆที่ทำออร์แกนิกด้วยกันนะครับ ผมก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการสร้างสมาคมการค้าเกษตรอินทรีย์ไทยเป็นการรวบรวมผู้ผลิต
อืม
ในประเทศเนี่ยครับรวมตัวกันเป็นพรรคพวกกัน แล้วก็สร้างเป็นสมาคมขึ้นมา เพื่อที่จะ เวลาพูดคุยกับภาครัฐเอง หรือว่าภาคเอกชนอื่นๆ
ค่ะ
เราก็มีนโยบายของผู้ประกอบการ หรือว่าเกษตรกรเนี่ยไปคุยกับเขา
ค่ะ
มันก็เป็นกลุ่มก้อนมากกว่านะครับ
อา
ที่ให้เรียนรู้มากที่สุดอีกคนหนึ่งก็คือผู้บริโภคที่มาเยี่ยมเรา
ค่ะ
คนที่มาเยี่ยมส่วนมากจะบอกว่าอยากกินอะไร
อ
เออของคุณเนี่ย มันเน่าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยปรับปรุงหน่อยนะ
อืม ค่ะ
มีนะฮะมีเรื่องไม่ดีก็มี
คือฟังผลตอบรับจากเขาด้วย
ใช่ใช่มันไม่ใช่มีแต่เรื่องดีๆมันก็มีเรื่องที่เราต้องปรับปรุงตัวเองด้วย
อ่า อืม ค่ะ
คือเรื่องพวกนี้จริงๆแล้ว มันเป็นหนทางสู่การพัฒนาของเกษตรกรก็ต้องรับฟังแล้วก็เอามาปรับใช้
อืม ค่ะพูดถึงที่ไร่ปลูกรักแห่งนี้นะคะนอกจากจะมีเป็นผักออร์แกนิกแล้วนะคะก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์แบบออร์แกนิกด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวจะให้คุณการพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับครับ ยินดีครับ ครับคุณแอม
ที่นี่เลี้ยงสัตว์ออร์แกนิกอะไรบ้างอะคะ
ก็หลักๆก็จะเป็นเป็ดฮะแล้วก็มีวัวแล้วก็มีปลา
ค่ะ อ่า อ๋อ
ครับผม
มีอยู่3อย่าง
ใช่ครับ
พูดถึงเป็ดก่อนอันนี้เป็ดนี่เราเลี้ยงแบบออร์แกนิกนี่คือยังไงอะคะ
คือตามมาตรฐานการเลี้ยงเป็ดแล้วเนี่ยใน การเลี้ยงเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยจะแบ่งเป็นพื้นที่ indoor ก็คือในบ้านนู้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ outdoor ก็จะเป็นพื้นที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พื้นที่
ค่ะ
swimming area
ค่ะ
swimming area จะอยู่ด้านหลังเป็ดก็จะว่ายน้ำไปเล่นได้เราจะปล่อยเป็นช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีพื้นที่ free range free range ก็คือพื้นที่แบบ ปล่อยไปในนาข้าวซึ่งเราจะเลี้ยงผสมผสานกันเพราะว่าในนาข้าวมันจะมีพวกหอยเชอรี่อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็ดก็จะเข้าไปกินหอยได้นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานที่บังคับเลยว่าต้องมีพื้นที่
อ่า ค่ะ
swimming นะไม่ใช่เลี้ยงเป็ดแล้วว่ายน้ำไม่ได้ อันนี้ผิด
อืม ค่ะ
นะครับจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการเลี้ยงเพื่อได้ผลผลิตเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็วัตถุประสงค์เพื่อเลี้ยงแล้วก็ช่วยในนาข้าวด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็คือเรื่องของการที่จะหมุนเวียนธาตุอาหาร
อืม
แล้วก็ใช้ วัวใช้มูลจากวัวใช้มูลจากเป็ด นะครับหรือว่าเศษผักที่เราปลูกผักเนี่ยแล้วมีเหลือเนี่ยเราก็มาให้เป็ดกิน
ค่ะ อ่า
แล้วเป็ดก็ปล่อยมูลออกมาเอามูลไปใส่ผักอีกทีหนึ่ง
อ
อย่างเงี้ยือันนี้ก็เป็นการหมุนเวียนหรือเอาไปให้ปลากิน
ม
นะครับก็เป็นการที่จะจัดการของเหลือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เกิด productivity หรือว่าเกิดไข่ขึ้นมาเกิดเนื้อปลาขึ้นมาเกิดวัวขึ้นมานะครับนี่เป็นเรื่องหมุนเวียน
อืม ค่ะต่อ อ๋อ ค่ะวิธีการปลูกผักออร์แกนิกของที่นี่ทำยังไงบ้างอะคะ
ครับ จริงแล้วมันเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพดินก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยมาเริ่มที่ภาคอากาศ
อืม
ถ้าเราจับ ประเด็นง่ายๆนะ
ค่ะ
ก็คือดินก็ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ดินต้องมีชีวิต
อืม
ดินมีชีวิตก็คือมีชีวิตก็เช่นอะไรบ้างอยู่ในดินนะคุณแอมว่า
ค่ะ
อะไร อยู่ในดิน
เป็นพวกจุลินทรีย์
มองเห็นด้วยตาเปล่าอะไรบ้าง
ไส้เดือน
ใช่ อย่างนั้นอ่ะถ้ามีไส้เดือนเยอะๆดินจะดีไหม
ดินก็ดีมันจะร่วนซุยอันนี้มีไส้เดือนเยอะเหรอคะ
ใช่ก็จะมีไส้เดือนหรือว่ามีแมลงมี สัตว์ที่อยู่ในดินน่ะแมลงที่อยู่ในืดินแล้วก็พวก
อ ม ค่ะ
จุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยจะมีเยอะมีมากมีน้อยเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจัดสภาวะที่เหมาะสมหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็ในดินเนี่ยมันก็มีศัตรูเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการแมลงก็ดีหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ธาตุอาหาร N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมหรือธาตุอาหารรองต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในขบวนการทำเกษตรแบบออร์แกนิกเนี่ยเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
ทีนี้เราก็จะมีอาวุธในการใช้ก็คือใช้ปุ๋ยพืชสด
อืม
ปุ๋ยพืชสดก็คือพวกพืชตระกูลถั่วที่จะตรึงไนโตรเจนที่อยู่ตรงอากาศเนี่ยให้ลงไปอยู่ในดินโดยการใช้รากของตระกูลถั่วเนี่ยตรึงไนโตรเจนลงไปเป็นการหมุนเวียนธาตุอาหาร
ค่ะ ค่ะ ถ้าให้พูดถึงหัวใจสำคัญเลยที่ถ้าเกิดว่าเราจะทำเกษตรแบบออร์แกนิกส์เนี่ยนะคะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องอาศัยอะไรบ้างคะ
เราต้องเกิดความเข้าใจ
ค่ะ
ในความเป็นชีวิต คือคนที่มีจิตสำนึกในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องสุขภาพในเรื่องของ สิ่งที่เป็นธรรมชาติอ่ะผมคิดว่าถึงจะ หันมาแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่เป็นออร์แกนิก
อืม
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมัน ปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ผลผลิตต่างๆในไร่ปลูกรักแห่งนี้ นับได้ว่าปลอดภัยจากสารพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เพราะได้รับการรับรองระบบงานเกษตรอินทรีย์ IFOAM ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาขึ้น โดยสหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ ดังนั้นผลผลิตที่ได้จึงเป็นที่ยอมรับและเข้าสู่กระบวนการจำหน่าย ไปสู่มือผู้บริโภคที่รักสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมจำนวนมากค่ะ ค่ะผลผลิตของไร่ปลูกรักเนี่ยนะคะ ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน IFOAM ด้วยนะคะ IFOAM นี่คืออะไรอะคะ
ครับคุณแอม IFOAM คือ I คือ International Federal Organic Agriculture Movement หรือแปลว่าสหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นองค์กรแม่ของการทำเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกนะครับคำว่าอินทรีย์กับออร์แกนิกนี่คือคำเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษคือออร์แกนิกแปลเป็นภาษาไทยคืออินทรีย์
อืม
นะครับก็เป็นองค์กรแม่ที่ดูแลเรื่องมาตรฐาน
ค่ะ
คือการทำออร์แกนิกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือโอเคไม่ใช้สารต่างๆ
อา
หรือเปล่าก็ใช่แต่ว่ามันก็จะมีระดับของการทำระดับที่ทั่วโลกให้การยอมรับเนี่ยต้องมีการตรวจสอบรับรอง
ค่ะ อืม
เพื่อที่เกิดความไว้วางใจกันสมมุติว่าคุณแอมกลับไปกรุงเทพแล้ว
ค่ะ
ผมอยู่ราชบุรีคุณแอมจะรู้ได้ไงว่าผมไม่เอาปุ๋ยเคมีมาใส่
อะฮะ
ไม่เอายาฆ่าแมลงมาฉีด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการตรวจสอบเนี่ยทาง IFOAM เนี่ยก็เลยออกแบบกระบวนการตรวจสอบผ่านมาตรฐาน ISO 65 นะครับให้เกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ผู้ขายผู้ซื้อผู้กินมีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ไม่เป็น GMO
อืม อืม ค่ะ
มีการวางแผนผังฟาร์มมีแนวกันชนนะครับมีการจัดการบริหารน้ำว่าไม่มีสาร เช่นโลหะหนักตกค้างนะครับผมเองที่เป็นเกษตรกรเนี่ยจะต้องเซ็นสัญญาฉบับหนึ่งว่าผู้ตรวจเนี่ยสามารถที่จะมาเยี่ยมฟาร์มในลักษณะไม่นัดหมาย
อืม ค่ะ
ได้
อืมคือมาเมื่อไหร่ก็ได้มาตรวจเราค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มีนัดหมายด้วย
ค่ะ
นะครับปีหนึ่งอย่างเช่น2 ครั้งต่อปี
ค่ะเพราะฉะนั้นคือไว้ใจได้เลยผลผลิตจากไร่ปลูกรักเนี่ยนะคะก็คือได้รับการรับรองมาตรฐานจาก IFOAM เรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็มีผักเยอะแยะมากมายหลายชนิดเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นกล่องสำหรับผักสลัด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็อันนั้นเป็นตะกร้าผักรวม
ใช่ครับ
หลายๆอย่าง
ใช่ครับ
และที่เห็นข้างหน้านี้ก็เป็นไข่เป็ด
ครับ
ที่เป็นออร์แกนิกด้วยแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปที่เป็นน้ำสลัดแล้วอย่างที่เห็นเป็นกล่องแบบนี้นะคะเขียนว่าไร่ปลูกรักผักอินทรีย์เนี่ยนะคะอันนี้คือเราเอาไปส่งที่ไหนอะคะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นโครงการไร่ปลูกรักปลูกผักปลูกคน
อืมค่ะ
นะครับ ก็คืออยากจะจริงๆแล้วปลูกตัวเราเองด้วยปลูกตัวผู้บริโภคด้วยเพราะว่า งานนี้เป็นงานทำความเข้าใจกันค่อนข้างสูงทุกวันเสาร์ตอนเช้าๆเนี่ยตีหนึ่งตีสองผมจะทีมงานก็จะส่ง เข้ากรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ปริมณฑล ก็คือนนทบุรี
อืม ค่ะ
สมุทรปราการนครปฐมพอดีผ่านพอดีฮะ
ค่ะ
ก็จะส่งหมดเลยแล้วก็ปทุมธานีด้วย
อา
แล้วก็มีลูกค้าบางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดไปไกลๆเนี่ยเขาก็ ถ้าสนใจเนี่ยเราก็ส่งให้ได้
ค่ะ
ก็ในกล่องเราจะมีน้ำแข็งทำความเย็นไปด้วย
ไร่ปลูกรักนอกจากจะใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้ว ที่นี่ยังเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เปิดโอกาสให้เด็กๆและครอบครัวเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันอีกด้วยค่ะ ค่ะที่ไร่ปลูกรักเนี่ยนะคะ มีการเปิดโอกาสให้เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ด้วยนะคะเขาจะได้มาเรียนรู้เรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ก็หลักๆเนี่ยเราเรียนรู้จากสิ่งที่เราปลูก
ค่ะ
สิ่งที่เราเลี้ยงเช่นอย่าง ที่เราทำอยู่ก็คือมีเก็บไข่เป็ด ทำไข่เค็ม
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีจับดูรู้ปล่อยแมลง
ค่ะ
ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เด็กๆชอบมาก
ค่ะเป็นยังไงคะ
ครับเด็ก ก็คือเด็กๆเขาจะได้เข้าไปสำรวจแมลงในไร่ในนาข้าวในแปลงผักหรือว่าใน
อา ค่ะ
ตรงถั่วเขียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดอกไม้ว่า
อืม
มีแมลงอะไรที่ดีและมีประโยชน์แมลงอะไรที่ร้ายๆบ้าง แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับระบบนิเวศในการผลิตยังไงนอกนั้นก็จะมีแบบทำของเล่น
ค่ะ อืม
ของเล่นเนี่ยจะเป็นของเล่นจากนาข้าวก็มีของเล่นจากฟางข้าว
ค่ะ ค่ะ
ของเล่นจาก วัสดุที่อยู่ในไร่ปลูกรัก นะครับซึ่งเด็กๆก็จะได้เล่นด้วยแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีพัฒนาการที่แบบเป็นไม่ใช่แบบนั่งเฉยๆ
อืม
เขาจะสามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองเนี่ยไปในพื้นผิวที่แตกต่างกันเราก็คงต้องฝึกลูกเราให้อยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
ให้เขาเรียนรู้ว่านี่คือธรรมชาตินะ
ค่ะ
ไม่ใช่เด็กเข้าใจว่าแอร์คือธรรมชาติ
อืม
หรือว่าปูนคือธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งผมคิดว่าสำคัญแล้วก็ที่มาของอาหารอย่างข้าวมาจากหม้อข้าวอย่างเงี้ยอันนี้เป็นศัพท์ฮิตมากเลย
อื ม ค่ะอย่างกิจกรรมที่เราจัดให้พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆมาร่วมกันทำอย่างเนี้ยนะคะคืออย่างเช่นทำไข่เค็มแบบเนี้ยก็คือเป็นไข่เค็มออร์แกนิกด้วยใช่ไหมคะเป็นไข่เป็ดที่เราเลี้ยงเอง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็คือเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในไร่ของเราหมดเลย
ใช่ครับในช่วงนี้ถึงปิดเทอมที่จะถึงเนี่ยครับเราก็เปิดได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะขับรถผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องนัดหมายเลย walk in เข้ามาได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มี drink หนึ่งแล้วก็มีไข่เป็ด
อา
ทำไข่เค็มนะครับแต่ถ้ามากรุ๊ปใหญ่แล้วอยากจะทำกิจกรรมทั้งวันอันนั้นต้องนัดหมายล่วงหน้าสัก7
อ๋อ
วัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีอาจจะมีการสาธิตแบบปลูกต้นไม้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ในโปรแกรมสุดท้ายของทุกทริปเนี่ยถ้าเป็นทริปแบบนัดหมายนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการปลูกผักในใจเด็ก
อืม
ผักที่ปลูกเนี่ยอาจจะมีผักกวางตุ้งหรือว่า มะเขือเทศหรือกระเจี๊ยบเขียว
ค่ะ อา
นะครับหรือว่าช่วงไหนที่เป็นกิจกรรมของโยนข้าวลงนาลงนาเกี่ยวข้าวเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นปลูกข้าวเลยเอาข้าวกลับไปปลูกต่อที่บ้านเลย
ค่ะ อ๋อ อืมก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
คิดว่าการที่เราทำกิจกรรมแบบนี้นะคะเป็นห้องเรียนธรรมชาติแล้วก็ให้การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเนี่ยนะคะถือว่าจะเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กได้รับประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
ผมว่าที่เราอย่างใบตองเนี่ยเราก็เห็นว่าการที่จะใช้อย่างเรื่องของบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
กระถางหรือว่าแม้กระทั่งอาหารต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่าถ้าเราอยู่ใกล้ธรรมชาติเนี่ยโบราณเนี่ยเคยสอนเรามาแล้วแหละ
อืม
เราไม่ต้องมีพลาสติกอ่ะ เราเป็นใบตองก็ได้
ค่ะ อา
ใช่ไหมถ้าทานอาหารสดๆเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ใบตองเนี่ยใช้สารพัดประโยชน์เลย
อืม
หรือว่าต้นไผ่ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเกษตรกรก็เอามาทำค้างได้เอามาทำเป็นบ้านก็ได้เรามีบ้านืไม้ไผ่ห้องน้ำก็ไม้ไผ่นะ
อ ม ค่ะ อาค่ะ
ฮะ หรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ถ้าเราใช้วัสดุจากธรรมชาติได้หนึ่งเอามาเป็นที่พักอาศัยเอามาเป็นเครื่องนุ่งห่มที่ไร่ก็จะมีปลูกฝ้ายออร์แกนิกนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เรื่องของอาหารการกินนี่ชัดเจนเลย
อืม
คือคนเราเดี๋ยวนี้มองเห็นเรื่องของสุขภาพผมเข้าใจว่าทุกคนก็ห่วงชีวิต
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงธรรมชาติด้วยเพราะว่าอาหารเนี่ยมันมาจากธรรมชาติมาจากสิ่งแวดล้อมที่ดี
ค่ะ อา
คือถ้าเราผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเราต้องฆ่าแมลงเยอะๆแมลงก็ตายหมด
ค่ะ
แล้วทำไมต้องฉีดซ้ำล่ะ
อืม
เพราะว่าแมลงมันดื้อยามันไม่ยอมตายจริงหรือตายไปแล้วมันเอาพันธุกรรมไว้ให้หลานมันลูกมัน
ค่ะ
แล้วมันก็กลับมาใหม่
อืม
ใช้ยาฆ่าแมลงตัวเดิมไม่ได้ละต้องเปลี่ยนยาฆ่าแมลง
ค่ะ อาค่ะ
แล้วสิ่งแวดล้อมที่แทนที่จะมีความหลากหลายเหมือนในป่าเขา
อืม
ที่มีความหลากหลายของแมลง มันก็ไม่สมดุลพอไม่สมดุลตรงนี้ธรรมชาติมันก็ผิดเพี้ยนไป
ค่ะ
มันก็มีผลต่อระบบโลกร้อน
อืม
ระบบนิเวศต่างๆอันนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการมีปัญหาด้านการผลิต
ค่ะ
ซึ่งผู้บริโภคเองเนี่ยผมคิดว่าต่อไปเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงวิธีการผลิต
อืม ค่ะ อา
งั้นกระบวนการในการมาเรียนรู้เนี่ยผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นโจทย์ให้เขาไป เหมือนกับไปคิด
ค่ะ
พูดคุยกับตัวเองอ่ะแล้วก็ครอบครัวตัวเองว่าเฮ้ยเราจะบริโภคแบบไหนเพื่อที่จะให้สังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพเนี่ยมันยั่งยืน
อืม อืม
ไม่ได้คิดถึงแค่สุขภาพอย่างเดียว
ค่ะ ไร่ปลูกรักที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะคะเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะถ้าหากว่าครอบครัวไหนสนใจอยากจะพาลูกๆมาร่วมกิจกรรมในห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้ก็สามารถมากันได้แต่ว่าอย่าลืมโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนนะคะว่ามีการจัดกิจกรรมในวันไหนบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
เมื่อดวงใจเธอ
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกผูบินบินไปไกลแสน
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
ขอบคุณครับ
หัวใจฉันก็ลอยู่ไปถึงแดน
จๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
กลับมาในช่วงนี้นะคะไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจด้านสิ่งแวดล้อมในช่วงเปิดผนึกกันค่ะ
กรุงเทพมหานครจัดเป็นเมืองที่มีปัญหาการจราจรติดขัดมากเป็นอันดับต้นๆของโลก จากการสำรวจของสำนักข่าว BBC ประเทศอังกฤษ ส่งผลให้ความเป็นอยู่ของประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ลดลง หลายฝ่ายจึงหาแนวทางเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันนี้กรุงเทพมหานครได้นำเอาแนวคิดระบบสถานีรถจักรยานสาธารณะ หรือ Public Bike มาให้บริการแก่ประชาชนในการเดินทาง เพื่อเป็นทางเลือกในการเชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชน และยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระจากการจราจรโดยรวม ลดสถิติการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมหานครแห่งนี้ได้อีกทางหนึ่งด้วย
ระบบจักรยานสาธารณะนะครับเราก็จะมีจักรยานตามสถานีต่างๆในแนวถนนพระราม 4นะครับสาทรนะครับสีลมเหล่านี้จะมีสถานีตั้งเอาไว้แล้วก็มีจักรยานจอดอยู่ซึ่งประชาชนสามารถไปใช้บริการจอดเมื่อขึ้นลงจากรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแล้วเนี่ย BTS เนี่ยก็สามารถมาใช้ ยืมไปใช้ได้นะครับก็วิธีการก็อาจจะไปเปิดในเว็บไซต์นะครับ ปันปัน bikeshare.com นะครับเป็นข้อมูลอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อดูรายละเอียดแล้วสนใจก็สามารถที่จะสมัครทางเว็บไซต์ก็ได้ที่เว็บไซต์ info@panpan.com นะครับ ก็มุ่งหวังว่าโครงการนี้จะทำให้การจราจรมีความคล่องตัวขึ้นนะครับเพราะประชาชนหันมาใช้จักรยานมากขึ้นนะครับอากาศก็ย่อมจะดีขึ้นมลภาวะลดลงนะครับก็ทำให้มาเป็นกรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความสุขครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถส่งไปรษณียบัตรเข้ามาได้ค่ะ ที่ตู้ปน23 ปนฝดินแดงกรุงเทพ 10407 หรือที่ Facebook Fanpage รายการคนรักโลกนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าค่ะ เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ